ติดปลากดด้วย
Có người thì tuổi vang danh, có người thì tuổi trẻ vang danh, người già cô đơn và khổ cực, có người thì cả đời trắc trở gian nan, mọi việc đều không như ý muốn của mình. Vậy nguyên nhân nào
ไม่มีเสียงครับ
dẫn đến các vận mệnh khác nhau đó? Cổ nhân đã đúc kết ra 12 bí quyết có thể quyết định đến vận mệnh.
ไม่มีเสียงครับทัน
พี่น้องวันนี้ได้เยอะอยู่นะพี่น้อง นี่กำลังเผามาแล้ว นี่กำเผากำลังมา3-4ตัวก็ กำลังกิน ก็ ปลาเยอะเราก็กินคำเยอะ คำใหญ่อ่ะ ดูพี่น้องโอ้โหพริกก็ต้องอย่างนี้ พี่น้องดู ก็ต้องอย่างนี้ครับ
สุดยอดต้องคำใหญ่ๆ
ก็ คำใหญ่ๆครับพี่น้อง
ใหญ่ ใจกว้าง
ก็ต้องอย่างนี้ครับพี่น้องก็ต้องอย่างนี้ ยังไงครับโอ้โห เด็กขนมจีนหยดเตตาเลย